ตามที่ภาพนี้สื่อถึง ในห้วงอวกาศแห่งความไม่เข้าใจ นิวนั่งอยู่บนเศษหินที่แตกหัก และลอยคว้างอยู่กลางความมืดมิดอนันต์ ดวงตาของเขาว่างเปล่า แสงเรืองรองสีพาสเทลจากกระแสพลังงานรอบตัวไม่ได้ให้ความอบอุ่นเลยแม้แต่น้อย ความรู้ที่บาดลึก รอบกายเขามีหนังสือหลายเล่มลอยวนอยู่ พวกมันเปิดอยู่และเปล่งประกาย แต่เนื้อหาในนั้นไม่ใช่ความรู้ที่เขาต้องการ มันคือความคาดหวังคำตัดสิน และความจริงอันโหดร้ายที่คนอื่นยัดเยียดให้ หนังสือเล่มหนึ่ง เธอต้องเก่งกว่านี้ หนังสืออีกเล่ม ทำไมไม่เหมือนคนอื่น หนังสือที่ส่องสว่างที่สุด คือตำราเล่มใหญ่ที่อ้างถึงหลักการที่ทุกคนต้องทำตาม แต่ไม่เคยอธิบายได้เลยว่าหลักการนั้นจะใช้ได้กับหัวใจของเขาได้อย่างไร นาฬิกาแห่งความกดดัน นาฬิกาลอยอยู่เหนือศีรษะของเขาเข็มวินาที เดินไปอย่างรวดเร็วจนน่าเวียนหัว มันไม่ใช่เวลาที่ผ่านไปเฉยๆ แต่มันคือความเร่งรีบที่สังคมกำหนดให้เขาต้องเป็นผู้ใหญ่ ต้องประสบความสำเร็จ ต้องตัดสินใจทุกอย่างให้เสร็จสิ้นเดี๋ยวนี้ เวลาของเธอเหลือไม่มากแล้วนิว รีบหาตัวเองให้เจอ รีบใช้ชีวิตตามแผนที่วางไว้ เสียงกระซิบของเข็มนาฬิกาดังก้องอยู่ในหัว กาแฟที่ไร้รส ถ้วยกาแฟที่มีไอน้ำลอยขึ้นมาอย่างสวยงาม มันเป็นสัญลักษณ์ของการปลอบประโลม และการยอมรับที่เขาเฝ้าหา แต่เมื่อยื่นมือไปแตะ เขาก็รู้ว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตา ไอน้ำนั้นเย็นเฉียบ และกาแฟก็มีรสขมฝาดของความโดดเดี่ยว เครื่องหมายคำถามบนใบหน้า สิ่งที่เป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่สุดไม่ใช่ความกดดันภายนอก แต่คือเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ที่คลุมใบหน้าเขาไว้ ใครคือฉัน นี่คือคำถามที่กัดกินเขาอยู่ทุกวินาที เขาทนฟังเสียงของคนอื่นมามากเกินไป จนเสียงของตัวเองหายไปแล้ว ทุกอย่างรอบตัวพยายามจะให้คำตอบ เธอคือคนที่สอบผ่าน เธอคือลูกที่ดี เธอคือเพื่อนที่ดี เธอคือคนที่ต้องมีความสุข แต่เมื่อเขาพยายามจะตะโกนกลับไปว่า ไม่เข้าใจเลยจริงไหม นิว ทุกคนไม่เข้าใจ เสียงนั้นก็จมหายไปในความว่างเปล่า ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมองเข้ามาในความมืดที่โอบล้อมก้อนหินที่เขานั่งอยู่ ทุกคนมองเห็นแต่แสงสว่างจากหนังสือ และไอน้ำจากกาแฟ ความเจ็บปวดปางตายของนิว คือการที่เขาถูกรายล้อมด้วยทุกสิ่งที่ควรจะเป็นคำตอบแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าที่สุด เขาเจ็บปวดจากการถูกคาดหวังให้เป็นใครสักคน โดยที่ไม่มีใคร แม้แต่จะพยายามทำความเข้าใจว่า นิวที่แท้จริงคือใคร และเขาต้องการอะไร ความโดดเดี่ยวนั้นกัดกินเขาจนรู้สึกเหมือนวิญญาณ ถูกฉีกเป็นชิ้นๆเศษหินที่เขานั่งอยู่นั้นใกล้จะสลายเต็มที แต่ไม่มีใครเห็นรอยร้าวใต้เท้าของเขาเลย บทสรุป นิวปิดตาลงปล่อยให้เครื่องหมายคำถามคงอยู่